เราไม่ตู the ้นิ the ้มงามยิ so ้ม่ตู้นิ้มมเสนีย์นิ้มดุดุ่ายิ้มดุดุดะยิ้มเราไม่เสน่ย์ไปก่อนเด้อไม่ตู้เดไปก่อนเด้อฮัลโหลสวัสดีทุกคนตอนนี้เราจะได้เดินทางไปยามประตูที่เมือองินเือเป็นไม่จับ้านทองนะตอนนี้กำลังออกเดินทางเดี๋ยวเป็นจะไหนเราจะเก็บบป็นตลาดเลย ตามในยายทางแล้วให้ทุกคนได้หับสมงเดี๋ยวหับสมงไปน้ากันได้ว่าพอ,อมาแล้วจะเป็นหน้าไดโอเค เดี๋ยวอีกนิดนึงประมาณประมาณนี้อาจจะหอนคืหน่อยเป็นหนาวเงาเดี๋ยวจะขอ้าหีบในทุกคนด้เบิ่งโอเคทุหอนแล้วตอนนี้จะเข้าไปหาไม้ตู้กันว่าอันบ่อโอเคหอนแล้วเดี๋ยวให้บังโอเคเอาประตูละ พ่อเนี่ยว่าดูดิรถที่ตรงนี้โอ้ยดูเอาดูไปกันมาเยอะดูไปหมดเลยโอ้ยดูดิสามเดียวเดียวแค่เปล่า อค okay. ทุกคนเดี๋ยวเฮาอ่างไปต่อ,อยางลุงลุงเฮาอยางน้ำหน้าเลยเมื่อกี้นี่อัดไปอัดไปแล้วบิยิ้เสียงต้องมาอัดใหม่แดดฮอนหลายทุกคนแดดฮอนดีนี้ตะกี้จะเป็นทางหลวงตะกี้มันแบบมันเป็นทางหลวงแบบทางเออเส้นทางเหนือสิบสามเออเส้นทางเหนือสิบสามไปตลอดแบบเขาจะเที่ยวแบบเป็นทางหลักในไป ว่าจะไปวังเวียงไปเสียงขวงภาคเหนือนี่คือต้องผ่านทางนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยตัดใหม่เพราะว่ามันมีทางด่วนเข้ามาจะสี่นะนก็ต้องอาศัยทางด่วนไปแต่ว่าทางนี้ก่อนบริษัทมีแต่ประชาชนธรรมดาใส่แล้วก็เพิ่อนตัดเพิ่นตัดมันเข้ามาแล้วมันจะสอดออกเบื้องพูนเบื้องพูนแล้วก็มันก็สอดหอดถึกพี่ประซาเด้อ่าถึกประซาจะเป็นปราซาเอ่อที่ว่าเพิ่นเอาไว้ฝังคนจังซี่พออยู่พี่ส่วนหลายเพิ่นจะนับถือศาสนาคิดอ่านับถือศาสนาคิดจังซี่เพิ่นจะฟังเอา ตอนที่เขามาเท่านั้นนะเขามาจําวัดก็คือจะเป็นวัดอีกบ้านหนึ่งดูพุทอห่างจากนี่ก็ประมาณสี่ห้ลักแหละอ่ะเมื่อนี้ก็เป็นวันครูเนาะเป็นอันนะเบิ้งบิ้งเออเป็นกำลังกินเลี้ยงกันเนาะบายดีไหมตัวบายดี

โอาใส่เข้าเอาไว้ใส่เข้าวเขาสมบูรกำลังแบบเกี่ยวเข้านวเนาะเอ่อนี่ีเฮามาหาเมตู้อยู่นี่องานเมตู้ยืนเฮาบอกเฮากลลานเมตู้อันแหละเฮาเฮาซื้อบุญอ่าซื้อบุญน่โดยโดยโดยเอาเห็นแต่ยังน้อยเนาะโดยโดยโดย ไม่ตู้สบายดีดิโดยเจ็บเงอนเจ็บเอวนี่เจ็บหลังจีบเอานะบอจ็บเอวนี่โดยโอ้ย่างไปมานี่ได้บ่พอได้บ่ย่างย่างไก่อ่าโอ้อยู่ทางพุ่นเหรอย่างพุ่นมาพี่เนาะ เรอไก่อยู่เม่ตู้ยังแข็งแขงอยู่เม่ตู้ย่างไปมาได้สิอ๋อเนี่บ้านสาวสิบห้าคนได้นี่โดยโดยโดยก็อยากถามเม่ตู้อนี่เท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบห้าปีโอ๋ออายุเอาหลายบ่แต่ว่าแม่นร่างกายของเฮาแบบยังแข็งแขงสิย่างไปใส่ได้โอ้สุดยอดเม่ตุเนี ม่ตุยิ้มงามใิ้มไม่ตุยิ้มใ้มิเนียยิ้มดุอ่ายิ้มัดุเยิ้มเรามเนีย่า่อ่าฮ่าฮ่าฮ่านเดฮอาฮ่าฮ่าฮ่อนเด้อาี่ทุกคนมาด่าฮ่าบัาฮ่า่าคือหลาย่าหลีทุกค่าอ่อฮ่าฮ่าฮ่าา่าาาา่่าา่า่่าา มากน้อยแต่ว่าเป็นลายเป็นลายยูบ้านของทานอห้องวามากเอียงรบกวนบอกเนี้ยแต่บ้านค่อยห้องมักสิดานี่คือลายแหงอุ้ยอุ้ยอุ้ยสิลมนี่นี่สงวนเออจะเห็นสันจิตุกสิตตุกนี่เอาได้บ่ฮะได้บ่ m ໍ່ໄດ້ຫວານີ້ໝາກໜຶ່ງບໍຂອງອງບໍ່ມີບິດຂມື อาผูใดหูคอมเมนต์บอกกันเด้อหรือว่าเข้าห้องว่ามากยังวะนี่นะทุกคนรู้สึกกไหมไอ้ไมีรู้สึกแต่แล้วมีมาสิดามาสิดาอ่า

กัรเข้าไปอีดเปลือกลางอาจจะรู้งคุ้มขมันหวานแต่ว่ากัดเข้าไปแล้วหรือแกนมันเนาะจะหวานแคุ้มขมมันหวานแซบอเลยหลายแห้งทุกคนเดี๋ยวจะใช้เบิ่งเด้ คือมันลายแหง่ย ឋ្រូវាប់់